ที่ภาษาเราไงนะ อ๋อไม่ใช่หรอ
คนละทีละ
นี่ต้องมุกเซลฟี่ของจริง
เนี่ยรู้มุมของผม
โอ้โอ้โอ้
ปอน
โอ้ปอนโอ้ย โดนฟันเฉาะ
มุมหล่อก็มาครับผม
ใช่ไม่มุมนี้ไม่ใช่มุมฉันเลยอ่ะ ฉันรู้สึกน่า
คืออะไร
หนึ่งสอง
ให้พี่บูเหมือนกันเลยพี่บูให้พี่บู
ทำปักจู
เนี่ยผมจะมีแค่ครึ่งหน้า
เดี๋ยวนะพี่เอม
รู้จักกันไหม
มุกมันรู้มุมกล้องไหมบอกแล้วเซลฟี่อ่ะ
มุกเซลฟี่แล้ว
จะไปกันยัง
คิวอื้ออยู่
ผมอยากมีหน้าเต็มๆบ้าง
เดี๋ยวนะ
ที่ไม่ใช่แบบปอนที่ไม่ใช่แบบเห็นแค่นั้นอ่ะ
ต้องมุมสูงกว่านี้ป่ะ
โอเค
เออเอาสูงอีกข้างบนนู่นเลย
อ้าว
อะไร
ได้สุดๆตรงเนี้ยอ่ะ นี่ครบนะหนึ่งสอง
แม่พูดดิโค้ช
ไม่มีคิวยิ้มอ่ะ
ครบเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอ้ครบเลย เอาท่าอะไรเอาท่าอะไร แว่นเหรอ
จัด
ไม่เดี๋ยว
เอาไปเอาไปเอาไปมองไปมอง
เรามองไหน มองมองฝั่งนู้นมองรู้ไหม
มองนู้นเหรอ
มองไปเรื่อยๆมองสลับกัน
ดูดูดูหน้าคิวด้วยนิดนึงดูหน้าคิว
ไม่เห็นคิวไม่เห็น
คิวนิดนึง
หนึ่งสอง
เอาหน้าเกลียดน่าเกลียด ธรรมดาก็น่าเกลียดอยู่แล้วไง
เดียวอ่ะ
คือเบียดกันไปละ
sorry sorry
ตอนนี้ปวด
คือจะ